ไปครับผมต่อขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นคือวังไทรงาม อีกหนึ่งร้อยเมตร ไปรับชมกันเลยครับผมเดินลัดเลาะ จากวังมรกต ขึ้นไปสู่วังไทรงามนะครับ ก็ทางก็ ประมาณนี้ สถานที่การเดินท่องเที่ยวก็ร่มรื่นในป่า ลัดเลาะป่าไปเรื่อยๆ ไปรับชมความสวยงามด้านบนกันครับผม ไปก็ก่อนขึ้นไป ชม วังไทรงามเราก็แวะ ตาม ริมธารไปเรื่อยๆครับ วังนี้ก็ น้ำน่าเล่นฮะใส สีมรกตอันงดงามจริงๆครับผมนี่ หลังผมก็จะที่ด้านหลังนี้อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก บอกเลยว่างดงามมากครับ พาขึ้นชมไปแต่ละชั้น ของน้ำตกนะครับ ก็ เดินขึ้นกันไปเรื่อยๆฮะแบบไม่ต้องรีบฮะยิ่งรีบยิ่งเหนื่อยผมบอกเลยแล้วว่าด้านหลังผมนี่งดงามมาก อลังการนะนี่เราอยู่บน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นวังมรกตที่เราผ่านเดินขึ้นมาฮะ บอกเลยว่างดงามอลังการมาก ของน้ำตกแห่งนี้ มีน้ำที่ใส เขียวเหมือนมรกต ไปครับรับชมกันต่อ กับบรรยากาศการเดินทางชมป่าและธรรมชาติ ที่น้ำตกเขาชะเมา ไปพิชิต ชั้นที่ สี่ วังไทรงาม แต่เราก็จะพารับชมบรรยากาศตามน้ำตกไปเรื่อยๆครับ เดินลัดเลาะ ตามป่าไปฮะ ครับทางเดินก็ประมาณนี้ เดินไม่ยากขึ้นแบบชิวๆไปเรื่อยๆ ถามว่ามีนะท่องเที่ยวก็ยังพอมี ตกวันธรรมดา นี่ครับวังไทรงาม ขึ้นต่อไปก็เป็นวังกล้วยน้ำ ผา ผากล้วยไม้กล้วยไม้ ไปลองไปรับชมกันนะ อีกหนึ่งวัง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ น้ำตกวังไทรงาม ครับนี่ ก็ น่าเล่นครับ นี่น้ำ น้ำเยอะน่าเล่นครับผมวันนี้ ใช่ครับแต่เราจะเดินขึ้นไปชมต่อ ด้านบน ผากล้วยไม้ มันมีความงดงามแค่ไหน แค่ดูทางขึ้นก็รู้ นี่แหละครับมาเที่ยวกับธรรมชาติและป่าจริงๆ ก็ถึงผากล้วยไม้ ไปรับชมกันครับ ด้านล่างจะมีความสวยงามแค่ไหน ทางลงก็อาจจะ จะ ยังไงครับ นี่คืออีกหนึ่งจุด ของน้ำตกครับคือผากล้วยไม้ ครับผม มีน้ำตกอันที่สวยงามมากครับ นี่ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนจริงๆครับผม แต่ละจุดฮะแต่ละชั้นของน้ำตก กับการท่องเที่ยวฮะ แล้วเราจะไปยังไงต่อ หาทางไปกันครับ จะไปได้หรือเปล่า เราจะพาไปชมใกล้ๆกันเลยครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับผมคือจุดนี้เขาเรียกว่า ชั้นที่ งดงามอลังการอีกหนึ่งชั้นครับผมนี่คือผากล้วยไม้ข้างหลังผมก็จะมีน้ำตกอันที่สูง แล้วสวยงามมากไหลน้ำแบบ ถ้าลองมาเที่ยวกันดูครับอาจดูในจอโทรศัพท์หรือดูใน อย่างนี้อาจจะว่าไม่ค่อยสวยนะ แต่ สถานที่จริงบอกได้เลยว่างดงามมากครับนี่ฮะ มีน้ำ ที่ใส น่าเล่น ก็ขอนำเสนอครับมาท่องเที่ยวกันได้ครับผม เป็นแบบเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และป่า บอกได้เลยว่ามาแล้วจะไม่ผิดหวังกับการท่องเที่ยวนะครับผม อีกหนึ่งชั้นของน้ำตก มา ถ้าช่วงไหนร้อนๆมาเที่ยวเที่ยวเล่นน้ำกันได้ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมว่าแค่ไหน นี่ เป็นผาหน้าผาแบบมี อ่า ที่เขาเรียกว่าผากล้วยไม้คือจะมี อ่ากล้วยไม้ นะ แต่บอกได้เลยว่าน้ำใสน่าเล่นผมนี่ เป็น feel แบบธรรมชาติร่มรื่นจริงๆครับผม ก็ รับชมกันไปเป็น อี พี อี พี นะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวๆให้ ทุกท่านได้รับชมแต่ก็ขอฝากติดตามไปแต่ละ อี พี แล้วกันครับเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าต่อไปครับผม คลิปนี้จะขอจบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ จบคลิปกับน้ำตกอันงดงามที่อันซีนที่สุดในจุด แห่งนี้ก็ว่าได้น้ำตกที่นี่ก็ว่าได้ครับ เราจะพาท่านไปพิชิต น้ำตกชั้นสูงสุดของ น้ำตกเขาชะเมาแห่งนี้ก็ขอฝากติดตามรับชมกันไปด้วยครับผม เดี๋ยวไปรับชมกัน อี พี หน้าแล้วกันครับผมจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ครับ